ทำก๋วยเตี๋ยวไก่เตรียมวัตถุดิบอยู่พี่น้อง
อ่า
มีอะไรบ้างมีน้ำตาลกรวดมีสับปะรดใบเตย แล้วก็
ก็ ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
เกลือนี้ก็สอง
สองห่อน้อยๆ
สองห่อใส่สองห่อเลยนะคะห่อเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัว เพราะสูตร
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมอพี่น้อง
สูตรของเรามันเป็นแบบนี้
เตาถ่านแบบนี้ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
น้องก๋วยเตี๋ยวและครอบครัวใหญ่
ตั้งหม้อก็เตี๋ยวไว้นะ
แล้วก็ น้องก็จะกลับ ฟินแลนด์คืนนี้ตีสาม เราก็เลย
เห็ดหอม
มาทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน
หม้อใหญ่พี่น้องหม้อใหญ่
ต่อไปก็คือ
ปึ๊บ
เครื่องพะโล้ของเราค่ะ
เตาถ่านพี่น้องตุ๋นเตาถ่าน
แล้วแต่พี่น้องจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเครื่องพะโล้
แล้วแต่ใช่ไหม
จ้ะแล้วแต่จะใช้อะไรขอแต่ขอให้เป็นเครื่องเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ
ใส่เกลือลงใส่เกลือลงไปแล้วสองห่อพี่น้อง
หรือจะเอาแบบ
ใส่พะโล้ลงไป
อันนี้เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เครื่องตุ๋นของเรา
โอ้ยพอมากกับเสียบแล้วพี่น้องน้ำลายไหลไม่ได้กินโดนแล้ว
นานแล้วตั้งแต่โควิดซา
ตั้งแต่โควิดซา
แต่ก่อนก็ทำขายทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวไก่
แต่ก่อนเฮ็ดขายพี่น้อง ตอนโควิดเฮ็ดไปน้ำย่านไปน้ำ <laughs> เฮ็ดอยู่ในบ้านเลยน้อง ขายหน้าบ้าน
อันนี้ก็เครื่องเครื่องปรุง
เครื่องพะโล้ใส่ลงไป
น้ำสิบลิตรนี้ อ่า จะใส่สองสองถุงจะได้หอมถึงเครื่อง แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องชอบรสชาติ เหมือนกันหรือเปล่าแต่สูตรของดิฉันก็จะเป็นแบบนี้
สูตรแม่สม
ใช่สูตรแม่สมจะเป็นแบบนี้
สมพาเพลิน
สูตรไม่ใช่แม่สม
แม่สมอีสานบ้านเฮา
ใช่
แม่สมอีสานบ้านเฮาเข้าไปติดตามได้นะครับช่อง YouTube
ก็อัดไว้สองให้แม่หน่อยนะแม่จะได้ลง
แล้วก็
อัดรสชาติมันจะได้ถึงกัน
ช่อง อีสานพัดถิ่น ได้พี่น้องก็ไปติดตามได้เด้อกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ก็ ใส่ ใส่คนอค่ะ
ใส่ขนอมาพร้อม ขนออะไรครับ
คนอ ต้มจืดเราธรรมดานี่แหละ
ขนอหมูนี่เหรอ
ใช่คนอหมูนี่แหละ
อืมใส่ก้อนเอ่ย
น้ำสิบลิตรนี้ใส่หกหกก้อนค่ะ
ใส่หกก้อนใส่ลงไป
น้ำสิบลิตร ค่ะ
บอกหมดไปไหมเนี่ยบอกหมดสูตรเลยเหรอ
บอกบอกหมดเลยค่ะ ไม่ได้หวงนะคะ
เอาไปทำกิน
บอกหมดเลยไปทำไปทำกันเลยค่ะ ไม่ไม่หวง
ไม่ห่วง
เพราะถ้าเราไปเปิดร้านเราไม่ได้เปิดที่เดียวกันค่ะ ใครหาแหล่งได้ก็เปิดเลย ส่วนดิฉันก็จะไปเปิดที่บ้านสวนดิฉันค่ะ
ของเสือใช่ไหม
ใช่
หรือจะไปเปิด
เดี๋ยวมันจะเปิดหมู่บ้านอะไร เปิดคลองสิบหนองเสือของดิฉันนะคะ
อืมบ้านสวนก๋วยเตี๋ยว
บ้านสวน
ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน
ทาน ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านสวนค่ะ
แม่สมอีสานบ้านเฮา
โอ้ อันนี้เป็น
อะไรจ๊ะ
อ่าซีอิ๊วหวาน
ผิวหวาน ต้องตาอะไรอ่ะไม่ต้อง
ซีอิ๊วดำหวาน แล้วแต่คนชอบนะ
อืม
ว่าจะใช้อะไร ดิฉันนะอันไหนถูกดิฉันก็ใช้อันนั้น
<laughs> ใส่หมดขวดเลย
คือน้ำสิบลิตรอ่ะขวดเล็กใส่หมดเลย เราจะได้ไม่ต้องตวง เพราะ
อืม
ไม่สมอ่ะเขาเขาจะตวงไว้แล้วว่าน้ำสิบลิตรเขาจะใส่อะไรเท่าไหร่ทีนี้เขาเลยรู้อะค่ะ
เพราะมันจะพอดี
ไม่สมเลยรู้ว่าน้ำสิบลิตร เครื่องปรุงที่เท่าไหร่ค่ะ ก็คือเราได้ได้ตวงไว้เรียบร้อย
ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊ว
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ซีอิ๊วดำหวานอ่าขวดเล็กนี่พอดีเลยค่ะ ยี่ห้อนี้แล้วแต่คนชอบ